สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ระหว่างนี้ก็ทบทวนบทเรียนตามที่ครูได้มอบหมายไปก่อน วันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดในสัปดาห์แรกที่ครูได้มอบหมายกันไป นักเรียนได้ทำกันครบหมดหรือยังคะ แต่ถ้ายังเราก็มาตรวจดูคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ การวัดความยาวของสิ่งของจะต้องเริ่มจากเลข0ไปจนถึงปลายยอดของสิ่งของ ไม่ใช่เริ่มจากปลายไม้บรรทัดนะคะ ไม่อย่างนั้นความยาวของสิ่งของก็จะคลาดเคลื่อนได้ค่ะ การเลือกใช้หน่วยวัดความยาวที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะนักเรียน การเลือกหน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีลักษณะสั้น เช่นเมล็ดถั่ว เมล็ดข้าว ยางลบ สมุด ดินสอ ผ้าเช็ดหน้า หรือแม้แต่ความหนาของกระจก หน่วยที่ใช้ในการวัดความยาวสามารถเลือกใช้ได้ทั้งมิลลิเมตรและเซนติเมตรค่ะ ต่อมาคือการเลือกใช้หน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีลักษณะปานกลาง เช่นผ้าตัดเสื้อ ห้องเรียน หน้าต่าง ประตู และสนามหญ้า หน่วยที่ใช้ในการวัดความยาวอาจใช้เป็นเซนติเมตร และเมตรก็ได้ค่ะ สุดท้าย การเลือกใช้หน่วยวัดความยาวของสิ่งของที่มีลักษณะยาวมาก เช่น ถนน ทางรถไฟ แม่น้ำลำคลอง ระยะทาง หน่วยที่ใช้ในการวัด คือกิโลเมตรค่ะ อย่างไรกันบ้างคะนักเรียน สำหรับแบบฝึกหัดในสัปดาห์นี้ คงไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตาม อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ และดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ